น้ำในวังน้ำแห่งนี้เป็นสีเขียวคล้ำทำให้ดูน่ากลัว ทั้งยังไหลเชี่ยวกรากเหมือนผีร้ายที่กำลังบ้าคลั่ง วังวนของมันนั้นเหมือนปากของปีศาจที่มีไว้คอยสูบชีวิตของผู้คนที่อับโชค
ข้าเห็นมาแล้วนะสิ เห็นมากับตาเลย
เสียงแหบๆของตามีเริ่มเกริ่นเรื่องเล่าของแก มันเป็นตัวยังไงล่ะ เอ็งลองเล่ามาสิ ตาสีเร่งเร้าด้วยความตื่นเต้น ที่จะได้ฟังเรื่องเล่าของตามี
เมื่อช่วงหัวค่ำข้าไปที่วังน้ำนั้นมา แล้วบังเอิญเจอกับมันเข้า มันเป็นผีผู้หญิง ไม่มีหน้า มีแต่ปาก ปากของมันแดงอย่างกระสีเลือด มันนั่งเล่นน้ำอยู่ที่วังน้ำนั่นแหละ